สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามีสายลุยพันธุ์แท้ครับของจริงครับมานำเสนอกันนะคันนี้อุปกรณ์ต่างๆนี่ค่อนข้างจัดเต็มครับใครที่ชอบเดินทางสายลุยครับลองดูนะครับเผื่อจะถูกใจนะครับ คันนี้เป็น Land Rover นะครับนะซีรีส์สองนะครับนะ เครื่องก็เป็น ตัว บี ดี สามสิบ Turbo นะครับนะ Intercooler ครับแรงดีไม่มีตกนะครับนะตัวนี้ คันหน้าคันหลังนี่ของ Safari นะครับนะเฟืองเจ็ดสามเจ็ดนะครับ วางจากสำนักดังนะครับนะแถวท่ามะกากาญจนบุรีครับ โช้คนี่ก็เป็นโช้คเบิกใหม่สี่ต้นนะครับ แหนบหน้านี่เป็นของไมตี้ครับแหนบหลังก็เป็นของ All New นะครับ ยางนี่เป็นยางของโอตานินะครับนะนี่ King Cobra ครับสามสิบแปดนิ้ว รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับคันนี้ก็ค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ เผื่อใคร ชอบนะครับนะเพราะว่า อุปกรณ์สำคัญต่างๆนี่นะมันมีผลต่อราคารถนะครับ ก็ กันชนหน้าบันไดข้าง roll bar นี่ ครอบตัวรถงานสร้างใหม่หมดนะครับนะเป็นงานเหล็กหนาๆนะครับ วินเพลาหน้าเพลาหลังนี่มีนะครับนะ ผ้าปิดช่วงท้ายใช้ผ้าใบแคนวาสตรงรุ่นนะครับ ก็ ค่อนข้างจะลงตัวนะครับนะช่องใส่ของข้างประตูนี่เบิกใหม่ทั้งสี่ชุดครับภายในนี่ก็ทำใหม่หมดทั้งระบบครับ หุ้มเบาะใหม่ครับรางตรงรุ่นเลื่อนได้ครับปรับนอนได้นะ นี่แอร์ก็ย้ายไปใต้ท้องเรียบร้อยครับเย็นสะใจครับไฟหน้าก็ แอล อี ดี ครับ สปอตไลท์นี่ใช้เป็นรีโมทควบคุมนะครับปรับความเร็วของไฟได้ครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนี่ค่อนข้างจะครบครันเลยครับแผ่นกันลื่นเบิกใหม่ครับ นี่มีตัวลาก A ด้วยนะครับ สำหรับสายแคมปิ้งห้ามพลาดเลยครับนะใครมีงบประมาณก็ลองดูครับ ใครที่ชอบแบบ ใช้ได้พร้อมจัดเต็มก็ลองดูครับนะมีงบประมาณก็จัดไปครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น บาท ก็ดูรถได้แถวเกษตรนวมินทร์นะครับนะรามอินทราครับลาดปลาเค้า ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับเพื่อความสบายใจ ก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับนะรถเก่าก็เป็นเรื่องธรรมดาครับนะขอเช็คกันดีๆครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับนะ เข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้โดยตรงเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ